สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีครับ
เบิ่งทางเด้อพาน้องลงเขาเลย มื้อนี้กะพากันขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยอีกแล้วสวนเฒ่าแก่ก็มีแต่เทิงเขาจ้ะ
ตื่นเช้ากะคัดหมากครับคัดหมากได้ครับไอ้ที่หาตะกร้าแล้วก็พากันพัดตัด ไอ้แตงต้นกล้วย แตงมาเป็นดอกตัดของเราทีมเนี่ยกับบุหลาแต่ท้องกัน
มันก็สิครุขระนี่เด้อจ้ะหนทางขึ้นเขาเนาะจ้ะ ก็มีรถประจำตำแหน่งแล้วหนึ่งคัน มาได้3 มื้อ
เราเรายกให้เลย
มาได้3 มื้อก็ได้รถ เดียว เป็นรถอหย่างบรรทุกน้อยหน่อยเนาะ
รถไอ้สี่ล้อน้อย
คล้ายๆกับรถบรรทุกนี่แหละ
รถคล้ายๆรถหกล้อบ้านเราครับแต่มันคันน้อย
แถวนี้เพิ่นขับรถแบบนี้กัน
สี่ล้อเล็ก เขาเรียกว่าล้อเล็ก
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเขา
ประเทศนี้มีแต่เขาดอกพี่น้อง มองพื้นที่ราบก็เจ้าเป็นเมืองหมด
มาเฮ็ดงานก็
ไปที่มาเฮ็ดงานไต้หวันน่ะเตรียมตัวไว้รถงานว่าตรงปกจะคน
ปีนเขาละติ
ปีนต้องปีนต้องผ่านการปีนเขาทุกคนแบกปุ๋ยปีนเขา
คอยไปเด้อ
อย่าสิคิดว่ามาแล้วข่อยสิได้อยู่พื้นที่ราบสบายสบายบ่มี คุณมาครั้งแรกคุณต้องปีนเขาแบกปุ๋ย ต้องรับให้ได้
เมื่อคืนกับฝนตกน้อยเนาะ ฝนตก
คือ ตกตกขอนแจ้ง หูเมียอยู่ตอนฝนตก
ตกทั่วได้นี่เนาะทางนี้ก็ตกอยู่ข้างล่างก็ตก เทิงเขาก็ตก
ตก
บ่อึดหน่อไม้กินซะอยู่แถวนี้แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่แม่นนามันเนาะ ก็สิยังบ่มีหน่อมัน
ผม
แต่ว่า กอหน่อไม้นะเต็มหมดเลยจากข้างทางอ่ะ
อยู่หมองเขาอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นหยังเอิ้นปีนังบ่เพราะว่ามีแต่ต้นหมากเนาะน่าสิเอิ้นตรงชื่อเนาะ
บ่แม่น นั่นโถ
นานโทบ่แม่นแต่บ่ อยู่เอิ้น จังหวัดดอกหมากโลดมีแต่บักหมากเต็มเขาอยู่ ไปถึกไอ้จังหวัดสาลีก็สาลีเต็มเขาเนาะ <laughs> หลายครับ
นี่อันนี้ก็สวนกล้วยแม่นสวนเฒ่าแก่อยู่บ่
ส่วนเฮา
เออแม่นสวนเฒ่าแก่เลยเนาะ
ส่วนเฮาโอ้สงสัยสิขึ้นไปเฮ็ดกลางเทิงพุ่นละมั้ง
เพราะว่ามื้อนั้นมา
สงสัยคนไป สิได้ฮดน้ำหมากอยู่บ่
ฝนเฮ็ดหยังฝนตกอยู่
จักแล้วห้ามลืมบ่
ถ้าเฮาอันปลูกมื้อนั้นก็รด มื้อแรกก็เมื่อวานนี้น้องไปรดก็ยังซุ่มอยู่เด้ดินน่ะ
หาเราบ่หาเราโอ้ยจอดเอากล้วยในเพียงวัด
กล้วยเฮา สรุปแล้ว มาหดน้ำหมากอีกคือเก่าจ้ะ แต่ว่าแปลงใหม่จากเมื่อวาน เขาเหมือนเดิมพวกพ่อใหญ่พง อ้าย เป็นได <laughs> เพิ่นใส่ปุ๋ย หิ้วถังปุ๋ยใส่ปุ๋ยหมาก เดี๋ยวใส่ปุ๋ย รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็สิได้ไปแต่งต้นกล้วยคือเก่าแล้วจ้ะ เถ้าแก่สั่งงานไว้แล้ว เพิ่นก็ลงไปโรงงาน ปีนเขาอีกแล้ว ปวดบีแข้งชิบหาย <laughs> งานบ่หนัก หนักตรงปีนเขา ถ้าบ่ปีนเขานี่ อุ้ย โคตรสบายเลย ป๊าด พี่น้องจ๋า เบิ่งวิว งามคัก อันสีขาวๆ นั้นเป็นโดมปลูกผักเด้อจ้ะ โอ้ย อย่างสวยอ่ะ นางหดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว มาหดน้ำหมากซอยก้อย จนได้นั่งเฝ้าสายยาง มีแต่ต้นหมากอ้อยต้อย ตัวเป็นป่าเป็นอันนั้น วิวงามคัก ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นภูเขาทั้งเพ อันนี้สายเลยเด้อจ้ะ ยังคล้ายๆ กับเป็นควันหมอกอยู่เทิงภูเนาะ 3 โมงเช้าแล้วจ้ะ ก็เห็นผักบ้านเฮาไหม ผักอะไรไปดูกันเลย ไปตาเอาไปอ่อมขนาด แต่ว่ามาอยู่นี่เสียดาย มาอยู่นี่บ่มีน้ำปลาร้า หาน้ำปลาร้าบ่เห็น นี่ ผักไส้ หรือว่ามะระขี้นก โอ้ย เอาไปอ่อมใส่เนื้อหมู แต่ว่ามันบ่มีปลาร้าจ้ะ หอมขนาด ผักไส้ มะระขี้นก เห็นหลายอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่ อันนี้ก็เป็นกอหน่อไม้ กอไผ่ แต่ยังบ่มีหน่อ พี่ ป่าผักไส้ นี่ว่ามาแล้วก็อยากกินข้าวเหนียว อยากกินอ่อมบ้านเฮาเนาะจ้ะ คิดฮอดเด้ คิดฮอดบ้านเด้ <laughs> พี่ทางพี่ให้งาม อันนี้ก็เป็นหมาก หมากน้อยมัน ยอด อ่อนๆเลย เมียนหมดเลยจ้ะนี่ มาเจอป่าผักกูด เก็บผักกูดนำจ้ะ ปาดเบิ่ง ยอดผักกูดอีหยัง มันยอดใหญ่แท้นี้ โอ้ ให้พ่อใหญ่พงเฮ็ดงานท่า เก็บผักกูดมา พัดก่อนนะจ้ะ นี่ โอ้ เด็ดน้อยพอบอกปูเบิ่งยอดใหญ่ ขนาด มีหอดผักกูดกิน เบิ่ง พี่น้องจ๋าเบิ่ง ยอดใหญ่แฮง ดูสิครับ โอ้ย ไปพัด ใส่หมู เบิ่งยอดผักกูด เบิ่ง ไปกินฮอตผักกูดเด้ออยู่ไต้หวันก็ได้ มีให้เก็บเหมือนกัน เอาไปพัด งามงาม หมดไปเนาะ กำลังแตกขึ้นใหม่ อยู่ข้างล่างพวก งามบักคัก ผักกูด หดดีๆหดดีๆ <laughs>
ขี้คร้าน หิวนอน โอ้ยไหนไม่เฮ็ดหยังหรอก
เฮ้ยงานเว้าก็เว้างานหนักก็เว้า
เบาโพดมันหิวนอน นั่งก็จะสิหลับ
<laughs>
เออ โอ้ย
คักหลาย
ล้างหน้า3 เดือนแล้ว
<laughs> อยู่นอนวะ
มันอยู่หนาวนอน
ยืนจับใส่ยางใส่
เอ้ย
ต้นหมากเนอะ แต่น้องก็ยังอยากรับ กาแฟกระป๋องนั้นก็บอกมากินน้ำ
หมดกาแฟ3ซองแล้วมัน
<laughs>
โอ้ตายตายตายเฮ็ดงาน
หิวข้าว
ขนมบ่
อุ้ยท้องห้องกอก
เอาอยู่บ่ขนม
ๆแล้วไปไอ
เนี่ยนี่นะเดี๋ยวลงไปหาต้นไม้
เดี๋ยวลงมาก่อนก็ได้ แดดออกแล้ว เฮ็ดงานอยู่นี่ฮ้อน ได้เวลาพักเที่ยง เราปั่นก็เอาข้าวมาส่ง เบนโตะเนาะ ข้าเจ้าเอิญเบนโตะ กับข้าวเที่ยง มีอะไรกินมั่ง ใส่เบิ่งเนาะ
โมโหโมโหจักกับเขาเขาเจ้า
<laughs> อันนี้น้องชิมแล้วเหมือนไก่ KFC เลย
กินได้อยู่หรอวะเจ้าของ
กินได้อยู่ก็กินกับข้าวเพิ่นบ่ค่อยได้แต่เก่า มาแต่ละมื้อก็สิห่อหมูทอดมากินน้ำจ้ะ
ลึก
มื้อนี้คิดว่าสิได้ลงไปกินข้าวอยู่
ข้างล่าง
ข้างล่างก็เลยบ่ได้ห่อมาพอดีเฒ่าแก่ว่าเฮ็ดงานอยู่นี่จนค่ำเลย
กินไหมแต่เขียบผลได้ว่าธรรมดาได้
ยกกินเลย นี่กับข้าวเที่ยงของเราคนละกล่อง
หมากอันนั้นน่ะมึงว่าเนี่ย
มะละจีน เอ้ยบ่แม่น
บ่ขมหมากอันนั้นไหม
มักสะเวอร์
บ่ขม
นี่เพิ่นเท่าแก่เอาน้ำมาให้นำเป็นน้ำมะพร้าว มะพร้าวนมสด
โอ้
นะ อร่อยไหม แซ่บปะ แซ่บมืดไอนะ กิน
กินเพื่ออยู่ มันกินเพื่ออยู่กินกันตาย มามือแรกยังจังพี่น้องเลยไม่แต่เกียบว่าเมียผมกินมื้อเนาะโอ้ อันนี้มันแม่นี่อย่างอ้วน
จักแล้วน้องยังไปชิม
ว่าใครกับบ่แม่น
กับข้าวบ้านเพิ่นสิ
หรือว่าใครบ่
บ่ค่อยใส่พริกเนาะอายเนาะแล้วก็สิกินจืด เป็นรสจืดจ้ะ ก็สิบ่มีพริกบ่มีหยัง แต่ว่าผัดผักนี่สิได้คู่มื้อเนาะอายเนาะเฒ่าแก่สั่ง
เขาเจ้า เนี่ยแต่เขาเจ้ากินเขาเจ้าแต่ เขาเจ้ากินเสียงดังเนี่ยเขาเจ้า
เฒ่าแก่สั่งมาให้นี่สิมีคู่มื้อจะผัดผักนี่สองอย่าง ผักสองอย่างนี่ต้องมี
เขากว้างอยู่นี่เขาสั่งมาได้พี่น้องผมคิดว่าแบบ สั่งซัวปั๊บเขาแล้วแต่เขาเรียนมาให้
แล้วแต่ แล้วแต่เขาสิจัดชุดแบบใดมาให้จ้ะแต่ละมื้อ
จากเนาะเขาบ่เคยสั่งเนาะแต่ว่าเฒ่าแก่เราสั่งแบบนี้เนาะ ลืมบอกเฒ่าแก่ว่าเอาแบบ แล้วปานแบบฮู้ฮาฮู้ฮาเนาะลองเบิ่งว่ามันสิเผ็ดปานใด เขาเจ้ากินเผ็ดบ่ได้อยู่นี่
เดี๋ยวก้อยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยว เมื่อวานพี่น้องเฮ็ดงานแล้ว ตำบักหุ่งปลาร้าผมไปหาปลาร้าบ่มี ผมกินข้าวบ่ตีถ้วยไหม
ตำไทยตำใส่น้ำปลา
ตำได้
<laughs> ตำบักหุ่งใส่น้ำปลา
ตำบักหุ่ง
อยากกินตำบักหุ่งแห้ง
4 จาน
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่อนะจ๊ะ เกาะใบตองกล้วยใบแห้งอันนี้ละจ้ะต้นแห้งใบแห้งๆมันแล้วก็ลง
เราก็บ่ได้มาคุ้มหรอกครับเราก็ดีครับอยู่
มันก็มีเขียว
แกก็ยิ้มดีขนาดแล้วนะ
เฮา <laughs> ป๊าดคือสิแซ่บหลายเนาะอีโพะ นางหันข้างให้เลยเด้นี่ อันนี้บ่แม่นกล่องเดียวเลยนี่กินของก้อยนำเด้พี่น้อง ก้อยกินบ่หมด ก็เลยเอาให้นางกินอุ้ย กินข้าวผู้เดียวมาสองกล่องเลยตัวนี้
เสียดาย
ใหญ่ละเนาะบัดนี้เนาะ เพื่อเมื่อบานนะ กินมื้อละสองกล่องเท่าแก่สั่งมาสองกล่องก็กินบ่ได้ก็ให้เพิ่นกินแทน คักหลาย อิ่มบ่บัดนี้
กินแล้วก็นอนจักชั่วโมง
<laughs> กินแล้วก็พักผ่อน
พักผ่อนก่อน
หาเว้า
เอา ตะแกพาเฮ็ดเนาะ <laughs> ตะแกกินข้าวแล้วตะแกก็พานอน รับเสียเด้เราก็ เอาละนั่งท่า นั่งท่าไปเฮ็ดเวียกเนาะกินข้าวแล้วก็ฟ้าวแต่งตัวฟ้าวเข้าห้องน้ำ นั่งจนหลับพี่น้อง บัดย่างไปซ่องมึงหลับเสียแล้วนั่นน่ะโอ้ ตื่นแล้วก็เอิ้นเนาะไปเฮ็ดเวียกโอ้ยก็จะ ว่า
บ่อนกระดาษนะคะเนาะไอ้เนาะ
จากหมู่แม่น
แม่นนะบ่อนกระดาษ
ที่บอกเขาเอานอนจักครึ่งชั่วโมงก็บ่เนาะ
ไก่อยู่บนนี้ย่างลงไปเอาหมกส้มมากิน ดับข้าวเนี่ยนะ <laughs> ตอนย่างลงนะใครเนี่ยแหละตอนปีน
ย่างไปเอาเองมันมาใส่เด้
<laughs>
ปลายเขาเด้นี่ว่ามันตีนเขา
อ่ะ
ตอนย่างน่ะมันพอย่างอยู่ ตอนขึ้น
<laughs> ตอนขึ้นนี่แต่ขนาดโลดกันยังสิบืนบ่ขึ้น
โอ้ รถจนล้อฟรีอ่ะพี่น้องคิดเบิ่งว่าเขาสูงบ่สูงอ่ะรถเป่าแบบ จนล้อฟรีอ่ะ จนต้องได้ใช้วินแล่นขึ้นอ่ะ ไอ้ล้อหลังแล่นนี่ฟรีติลิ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 เลยมันสั้นจังซี่ คันใช้วินน่ะขึ้นได้
เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกสิได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พาพี่น้องมาสู้งานอยู่
อยู่นี่ผมละอ้วนเลย
ต่างแดน
ตันมือเกื้องไหมผมไหม
<laughs> กินหลาย
ก็กินข้าวพิลึกขนาด กินกันตาย